เราก็อยู่กันมานานนะ แต่ว่าประเทศใครประเทศมันอยู่มาอยู่มาเกิดความ เอ่อเรียกว่ามีอันตรายขึ้น ก็เลยตั้งเป็นซีโต้ขึ้นมา ไปคู่กับนาโต้นาโต้ก็คือ เอ่อแถวยุโรปซีโต้ก็คือ Southeast Asia ทางนี้แหละ ก็ในกลุ่มประเทศไทยมาเลเซีย สิงคโปร์ฟิลิปปินส์ก็ได้ตั้งตั้งเป็น ซีโต้ขึ้นมาเลย ก็มีประเทศอะไรด้วยมันไม่แน่ใจไม่แน่ว่าอินโดนีเซียหรือเปล่า ต่อมาต่อมาขยายเป็น ประเทศเป็นสิบประเทศ สิบประเทศก็คืออะไรไทยมาเลสิงคโปร์บรูไน แล้วก็ไปอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ ลาวเขมรเวียดนามพม่า นี่เป็นสิบประเทศ แล้วก็ยังมีประเทศใหม่กำลังจะรับเป็นประเทศที่สิบเอ็ดก็เรียกประเทศติมอร์หรือติมอร์เลสเต ติมอร์เลสเตนั้นเป็นไข่แดงอยู่ในท่ามกลางอินโดนีเซีย แต่เขา ออกมาแสดงตัวเป็นผู้ต้องการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ แล้วก็แสดงขึ้นแสดงขึ้นจนเป็นสัญลักษณ์แล้วก็มีต่างชาติเข้ามาตัดสินให้ผลสุดท้ายอินโดนีเซียก็ต้องยอมเสียไข่แดงส่วนนั้นไปให้เป็นประเทศติมอร์เลสเต ซึ่งทั้งๆที่แวดล้อมด้วยประเทศอินโดนีเซียแต่นั้นมันเป็นเกาะเกาะหนึ่งแต่นั้น ก็คนก็สามสี่แสนคนในขณะที่อินโดนีเซียมีประชากรประมาณสองร้อยห้าสิบล้านคนตรงนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมันอยู่ใกล้บ้านเรา เรากำลังเกิดขึ้นใหม่เป็นประชาคมอาเซียนอาเซียน Community เนี่ย ในอาเซียน Community นี่ครับมีประชากรทั้งหมดประมาณหกร้อยล้านคนเศษ ในหกร้อยล้านคนเศษนี่มีประชากรที่นับถือศาสนาพุทธอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบล้านคน มีมุสลิมอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบล้านคน แล้วก็มีคริสต์อยู่ประมาณหนึ่งร้อยล้านคน ฟิลิปปินส์นี่ประชากรเกินหนึ่งร้อยล้านนะครับ เมื่อไม่กี่วันนี่ก็ประมาณสัก สามสี่ เดือนเนี่ยก็ครบหนึ่งร้อยล้านคนพอดีตอนนี้เขาเกินเลยครับ ถ้าไปดูตัวเลขยังไม่ยังครับยังไม่ขยับเขยื้อนนะครับแต่ว่าเขาประกาศแล้วว่าเขาครบหนึ่งร้อยล้านสมบูรณ์แล้ว รวมกันแล้วก็ไทยก็สองร้อยสามสิบล้าน เออไม่ใช่พุทธสองร้อยสามสิบล้าน คริสต์สักหนึ่งร้อยล้านก็เป็นสามร้อยสามสิบล้าน มุสลิมก็สองร้อยห้าสิบล้านก็เป็นห้าร้อยแปดสิบล้านนอกนั้นก็เป็นพราหมณ์ฮินดูพวกซิกพวกอะไรต่างๆที่เข้ามาอยู่เป็นหกร้อยล้าน ตรงนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงประชากร ทางศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเราประมาทพลาดพลั้งประชากรพุทธน้อยลงน้อยลงน้อยลง ท่านบวชกันไม่ยอมสึกไม่ยอมไปผลิตประชากรผมว่าประชากรพุทธหมดต่อไป มุสลิมเขาประกาศ ครองโลกด้วยประชากรนะครับเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นในประเทศไทยนี่เขารุกมากยุโรปอเมริกาจะเห็นว่าคนอพยพจากซีเรียจากไหนไปที่ไปอยู่ยุโรปนั่นมันแผนทางการเมืองที่มูฮัมหมัดกัดดาฟีอดีตผู้นำของลิเบียเคยประกาศไว้ ว่าต่อไปนี้เราไม่ต้องประกาศศาสนาด้วยหอกด้วยปืนด้วยสงคราม แต่เราจะประกาศด้วยประชากรเพราะฉะนั้นประชากรมุสลิมจะเข้าไปเต็มภาคพื้นยุโรป และรุกไปถึงรัสเซียรุกไปถึงแคนาดารุกอเมริกา ประเทศไทยเขาไม่พูดเขารุกในทางลับเพราะว่ามันแหนาแน่นด้วยประชากรพุทธ และพุทธก็เข้มแข็งพอสมควร เพราะฉะนั้นเขาไม่พูดแต่ว่าเขาทำนะครับ ผมมีคลิปวิดีโอแต่ผมไม่สามารถฉายให้ท่านได้ได้ดูได้ผมดูคนเดียวผมรู้แล้วมาบอกก็แล้วกัน ว่าเขามีเป้าหมายที่จะทำดาวะคือทำงานเผยแผ่ทุกครัวเรือนในประเทศไทยตอนนี้ก็ทำแล้ว ไม่ใช่หมายเฉพาะสามจังหวัดภาคใต้เท่านั้นณวินาทีนี้เขากำลังสร้างมัสยิดกลางที่นครศรีธรรมราชแข่งกับวัดวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ทุนรัฐบาลสามร้อยล้าน ไม่ใกล้ไม่ไกลกับบ้านโยมผม เนื่องจากว่าผมไม่มีบ้านเป็นคนโฮมเลสเป็นคนไม่มีบ้านครับ ผมจึงบอกว่าบ้านโยมโยมพ่อโยมแม่ผมก็เสียหมดแล้วแต่ว่าเขาสร้างไม่ไกลนะครับ เขาเก่งมากๆเราจะสร้างวัดอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้วขอยิ่งขอเงินรัฐบาลเนี่ยอย่าหวังเลย แต่เขาขอรัฐบาลไปสร้างมัสยิดกลางได้ที่สงขลาประมาณสี่ร้อยกว่าล้านมาสร้างใหญ่โตอันนั้นมัสยิดกลางสงขลาแล้วก็มาสร้างที่นครศรีธรรมราช เพื่อให้เห็นว่าในใจกลางเมืองหลวงของภาคใต้เขาสามารถที่จะสร้างมัสยิดได้ แล้วเขาทำได้จริงๆตอนนี้ขึ้นไปเกินครึ่งเลยครับ ขนาดเชียงใหม่เห็นไหมเขาทำไมเขาจะไปสร้างนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลที่เชียงใหม่ เดผมก็มีเครือข่ายมีก็คุยกันอยู่บอกว่า ไม่ควรจะให้สร้างนะวัฒนธรรมเชียงใหม่มันดีอยู่แล้วแล้วถ้าสร้างนิคมอุตสาหกรรมทำไมไม่สร้างชายทะเลที่มันไม่ต้องขนสินค้ากลับมาส่งออกอีก เชียงใหม่มีมุสลิมกี่คน แต่เขาคิดอย่างนั้นเพื่อจะขยายอาณาจักรอาณาเขตเขาไปอยู่ครอบครองเชียงใหม่เขาสร้างแรกๆเขาอาจจะเอาคนชาวพุทธในเชียงใหม่เลยเข้ามาในโรงงานพอเสร็จแล้วเขาบอกว่าโอ้ยทำก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ วัฒนธรรมฮาลาลก็ต้องเอาคนจากที่ไหนก็ได้มาเป็นพนักงานเขาแล้วก็มาอยู่กันเต็ม แล้วก็ค่อยๆแต่งงานกับชาวเชียงใหม่ที่สุดก็จะยึดเชียงใหม่เป็นเมืองหลวงของเขา นี่คือนโยบายของเขาครับเขาทำทั่วโลก มันไม่ใช่เป็นความลับไม่ใช่สลับซับซ้อนอะไร ในคลิปวิดีโอที่เขาวางแผนเผยแผ่เขาผมก็ดูอยู่ นะครับมันอันตรายอันตรายอันตรายนะครับ ย้อนมาที่โลกชาวพุทธเราหน่อยครับ เรากำลังมีภัยน้อยใหญ่รอบด้านเลยทีเดียว ยิ่งธรรมยุทธ์เราเนี่ยผมก็ บางครั้งบางทีผมก็ลังเลนะว่าผู้ใหญ่จะจะเอาอย่างไร จะพัฒนาธรรมยุทธ์ไปก้าวไกลหรือว่าจะอยู่แค่นี้เพื่อจะค่อยตายไปวันๆแล้วก็หมดกัน หาพระก็ยากหาอะไรก็ยากทำไมไม่มีนโยบายสร้างผม บวชมาสี่สิบกว่าปียังไม่เห็นนโยบายที่มันชัดเจน ว่าเราจะไปทางไหน ถ้ามีนโยบายแล้วมันจะมียุทธศาสตร์ไปว่าเป้าหมายไปหาเป้าหมายเหมือนพระพุทธเจ้าสร้างยุทธศาสตร์ไปสู่พระนิพพานเป้าพานิพพานของพระองค์ทั้งๆที่เป็นนามธรรมแต่มองเห็นภาพ การเปลี่ยนแปลงการปกครองกฎหมายแทนพระราชอำนาจเดี๋ยวนี้เขาทำกฎหมายทั้งนั้น บ้านเราเขาเรียกว่าปกครองด้วยระบบนิติรัฐเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับพระเจ้าแผ่นดิน ใช้กฎหมายเป็นสำคัญเพราะกฎอย่างนั้นกฎหมายเนี่ย เขาออกอะไรมาถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยศาสนาพุทธเราตายกับตายในขณะที่เขาไปอยู่ทุกรัฐบาลทุกคณะรัฐบาลทุกพรรคการเมืองเขาเข้าไป แทรกแซงอยู่เราพระสงฆ์ไม่รู้เรื่องชาวพุทธเราก็พึ่งไม่ได้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเข้าไปพึ่งไม่ได้ และพอเถียงเรื่องศาสนานี่จะสู้เขาไม่ได้เพราะของเราไม่รู้ศาสนา เข้าไม่ถึงศาสนาพุทธจริง เพราะฉะนั้นจะไพ่เขาด้วย จะเห็นว่าพอเขาขอธนาคารพุทธ ผู้ที่อภิปรายให้ก็คือสสชาวพุทธทั้งนั้นแหละ มุสลิมไม่กี่คนเพียงแค่เสนอ นั้นก็ว่าดีนี่ก็ว่าดีให้เขาผลสุดท้ายธนาคารอิสลามหรืออิสลามหรือไอแบงค์เนี่ยเจ๊งทุกปีปีละสองสามหมื่นล้านพอเจ๊งปีหนึ่งเอาไปขอเงินงบประมาณอุดหนุนจากรัฐบาลปีละหมื่นล้านบ้างสองหมื่นล้าน กี่ปีแล้วครับ ออกมาเจ๊งทุกปีแล้วขอรัฐบาลอุดหนุนทุกปีปีละเป็นหมื่นล้าน แต่เราขอธนาคารพุทธไม่ให้ อิสลามในประเทศอื่นก็มีเยอะธนาคารนะครับพระสงฆ์เรา อย่าคิดนะครับอย่าคิดว่าเออนี่เป็นเรื่องของชาวบ้านเขาพระมหาเถระท่านก็คิดอยู่อย่างนี้พอเสนอไปบางทีบอกว่านั่นเป็นเรื่องของบ้านเมืองเขารอให้บ้านเมืองเขาบ้านเมืองไม่รู้เนี่ยเขาออกอะไรมาเราก็ต้องปฏิบัตินะครับลงพระปรมาภิไธยมาแล้วคือต้องปฏิบัติเท่านั้น และเพราะเหตุอย่างนี้กฎหมายทุกฉบับที่เราใช้อยู่เนี่ย ตั้งแต่พรบอะไรสองสี่สี่ห้า สองสี่แปดสี่ สองห้าศูนย์ห้า มาแก้ไขสองห้าสามห้าเนี่ย รัฐบาลเขาให้มาทั้งนั้น พระสงฆ์ไม่ไปดูเลยและผลสุดท้ายทั้งหลายทั้งปวงที่มันมีที่เป็นภัยต่อพระพุทธศาสนาที่เขาเขียนออกมา บางครั้งบางทีคำมันก้ำกวมเนี่ยกำกวมเนี่ย เราไม่ได้ไปดูมันทำให้ศาสนาเราหายนะก็ได้ ซึ่งมันมีเยอะที่ผ่านมาหยกหยกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เขาใส่คำเดียวนะคำว่าอัตลักษณ์ท้องถิ่นเนี่ย นี่ผมอนุโมทนาสาธุนะอัตลักษณ์ท้องถิ่น อัตลักษณ์ท้องถิ่นนี่ความจริงตัวนี้มันมีอยู่ใน พระราชบัญญัติบริหารกิจการอิสลามแล้วเขาเอามาใส่ในรัฐธรรมนูญ เพื่อจะให้เข้ากับของเขาที่มีอยู่แล้ว อัตลักษณ์ของเขามันยังไงอ่ะก็ต้องคลุมหัวก็ต้องใช้กฎหมายชารีอะห์ต้องไปต้องไปตัดไอ้เจ้า แล้วก็ทุกคนต้องไปแต่งเมื่อแต่งกับเขาแล้วก็ต้องไปเป็นเขาเท่านั้น นั่นคืออัตลักษณ์ของเขาเป็นต้นนะครับยังมีอีกเยอะ
พระพุทธศาสนามีภัยใครจะช่วยแก้ ณ เวลานี้เราชาวพุทธต้องช่วยกันแล้วครับ หากจะหวังพึ่งทางรัฐบาลอย่างเดียว ก็คงต้องรอ รอไม่รู้อีกกี่ปี เราอยากให้ชาวพุทธเข้มแข็ง ดังเช่นประเทศพม่า หรืออ่อนแอเหมือนประเทศอินโดนีเซีย หากจะหวังพึ่งแต่พระภิกษุสงฆ์อย่างเดียวคงไม่ได้แล้ว พุทธศาสนิกชนต้องร่วมด้วยช่วยกันครับ เป็นหูเป็นตาให้กับทางรัฐบาล แจ้งเบาะแสผู้ที่เข้ามาทำลายพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาในประเทศไทยจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอ อยู่ที่พุทธบริษัทสี่แล้วล่ะครับ